วันหนึ่งเราขายแค่ 99 จาน และราคาทุกคนจะต้องสัมผัสแตะต้องได้ทุกคน 30 บาททุกจาน แต่เรามีให้เลือกนะ ไม่ใช่มีแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนาะ มีวุ้นเส้น มีกรอบ ข้าวซอยกรอบ มีเกี๊ยว แล้วก็มีขนมปัง สวยอย่างเดียวไม่อร่อย คนไปกินครั้งเดียวแล้วก็เลิกเลย แต่เราจะต้องทำอาหารให้อร่อยก่อน ถ้าอร่อยไม่สวยยังมีคนกลับมาทานอยู่นะ อร่อยแล้วสวยนี่แหละก็คือจะเป็นจุดเด่นให้เราอีกจุดหนึ่ง จบม.6 นี่แหละ เราก็ไปหางานทำในเมือง อันนี้เด็กบ้านนอกมาก็ให้ไปฝึกล้างจาน พอดีในจังหวะหนึ่งชีวิตเราอยากจะเป็นคนที่มีเงินเดือนสูงๆเหมือนเชฟเขาไง มองไปในห้องแอร์เย็นๆ เห็นเชฟเขานั่งอยู่ เราเงินเดือน 900 ดังนั้นจึงพยายามหาโอกาสที่เราจะได้ไปจับ ตะหลิว จับกระทะบ้างอะไรเงี้ย จนมีโอกาสหนึ่งผู้ช่วยเขาขาดไป เขาก็ดึงเราไปเป็นผู้ช่วยไง โอ้ ดีใจแล้วเหมือนกับเราอาจจะได้ก้าวขึ้นไปอีกสัก step หนึ่งของชีวิต ชีวิตที่ใช้ก็คือ 8 หรือ 9 ชั่วโมงเนี่ยเป็นของคนอื่นที่อยู่ในเมืองใช่ไหม จะออกไปซื้อของหน้าร้านแป๊บหนึ่งก็ยังออกไปไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยบอกครอบครัวเนาะ ตอนที่เราอยู่ในเมืองเราบอกไป เรากลับไปอยู่บ้านนอกกัน สมมติว่าคิดวันนี้พรุ่งนี้ก็เก็บของเลย เราบอกว่าเราจะหยุดละ หยุดที่เราจะทำมากไง เราจะกลับมาทำแค่น้อย แค่พออยู่ จึงเป็นที่มาของการวางไว้ว่าวันหนึ่งเราขายแค่ 99 จาน และราคาทุกคนจะต้องสัมผัสแตะต้องได้ 30 บาททุกจาน ในการทำอาหารเนี่ยเราจะเอาจุดที่ดีที่สุดของแต่ละอย่างไงเพื่อที่จะเอามารวมกัน เราก็จะผัดไข่ให้เขามีกลิ่นหอม หอมแบบ overcook ในภาษาการทำอาหารเนาะผัดเกือบไหม้อะไรเงี้ยจุดนั้นคือเป็นจุดหนึ่งที่ได้กลิ่นหอมมากมาก มากที่สุดของไข่ละ ของเรามีเส้นแตกต่างกัน 6 อย่างนะ แต่เป็นผัดไทยเหมือนกันทุกอย่าง เริ่มต้นจากเส้นจันทร์เส้นจันทร์ก็คือเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วไป แต่เราก็จะหาวิธีที่มันทำให้เส้นเขาทานแล้วดูอร่อย ลวกแล้วก็ถึงเอามาผัด เราจะได้เส้นที่เหนียวและนุ่มหนุบหนับ จากได้เส้นข้าวซอยกรอบแล้วมาผัดกับซอสผัดไทยเนาะที่เราเหมือนกับไปเคี่ยวให้งวดนิดนึง เพื่อไล่ความชื้นของน้ำออกไปบ้าง เราเอาเส้นลงไปคลุกกับเครื่องกับซอสที่งวดดีแล้วอย่างเงี้ยไอตัวซอสที่มันเหนียวข้นมันก็จะเข้าไปเคลือบเส้นเนาะ หลายๆคนที่มาทานก็จะถาม 30 บาทมีกำไรเหรอ ทำไมถูกจังอะไรเงี้ยบ้านเราเลี้ยงเป็ดเองเนาะเลี้ยงไก่เอง เก็บไข่มาด้วยราคาต้นทุนที่เลี้ยงเองเนี่ยมันไข่เป็ดฟองละ2 บาทกว่า 30 บาทขายได้วันละ 3,000 หักต้นทุนแล้วก็เหลือวันละ 1,500 เมื่อก่อนตอนเป็นเชฟได้เงินวันละ 1,500 ค่าจ้างเนาะเขาใช้ตั้งแต่ตื่นเช้าไปดูงานกลับดึกอะไรเงี้ยแต่นี่เราทำงานจริงๆเนี่ย4 ชั่วโมง เตรียมของ2 ชั่วโมงขาย2 ชั่วโมงไม่เกิน2 ชั่วโมงครึ่งแล้วเราก็ได้พักเราไปทำอย่างอื่นอีกมากมาย ในการวางแผนใช้ชีวิตบั้นปลายเนี่ยมันเหมือนกับเราเหนื่อยมาเราเข้าใจว่า เวลาที่เราหยุดโดยที่ไม่ได้คิดในเรื่องของปัญหาของคนอื่นนะเรามาคิดแต่ปัญหาของตัวเองเนี่ย มันทำให้เราสดชื่นเฟรชขึ้นอีกเยอะเลยอันนี้แหละคือสิ่งที่เราได้ตอบกับที่เรามาอยู่บ้านนอก